สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยลงลึกเรื่อง Lam Research Corporation หรือ LRCX นะครับ เป็นบริษัทที่สำคัญมาก ๆ ในวงการเซมิคอนดักเตอร์เรามีบทวิเคราะห์อยู่ก็จะมาดูกันว่าธุรกิจเขาเป็นยังไง จุดแข็งคืออะไร แล้วมีอะไรน่าจับตาบ้างครับ
ค่ะ Lam Research นี่เขาเป็นผู้ผลิตอุปกรณ์เครื่องจักรที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะสำหรับการผลิตชิป
ครับผม
โดยเฉพาะขั้นตอนที่เรียกว่า etching หรือว่ากัดลายบนแผ่นเวเฟอร์ กับอีกอันคือ deposition หรือการเคลือบฟิล์มบางๆ อาจซึ่งจำเป็นมากค่ะสำหรับพวกชิปหน่วยความจำอย่าง DRAM NAND แล้วก็พวก logic chip ด้วย
ครับ เห็นว่าเป็นอุปกรณ์ที่ซับซ้อนมาก แล้วเขาทำธุรกิจยังไงให้เติบโตแข็งแกร่งได้ขนาดนี้ครับ ในตลาดที่แบบแข่งขันกันสูงมาก
ใช่ค่ะ คือรายได้หลักๆ ของ Lam เนี่ยมาจาก 2 ทางนะคะ ทางแรกก็คือขายเครื่องจักรนี่แหละค่ะ ให้โรงงานผลิตชิปใหญ่ ๆ อย่าง TSMC Samsung Micron SK Hynix พวกนี้เป็นลูกค้าหลักเลย แล้วอีกส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือรายได้จากบริการหลังการขาย
อ๋อ ครับ
ส่วนนี้คิดเป็นประมาณสัก 30-35%ของรายได้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะมีพวกค่าบำรุงรักษา อะไหล่ซอฟต์แวร์อะไรพวกนี้ค่ะ ทำให้เขามีเงินสดเข้ามาเรื่อยๆ สม่ำเสมอ หรือที่เรียกว่า recurring revenue นั่นแหละค่ะ
โอ้มีรายได้ประจำเกือบเกือบ1ใน 3 เลยนะครับ อันนี้น่าสนใจมาก เหมือนมี subscription กลายๆเลย แล้วตัวเลขกำไรขั้นต้นหรือ gross margin ที่บอกว่าราวๆ 45-47%นี้ก็สูงนะครับ
ใช่ค่ะ สูงทีเดียว
แล้ว operating margin ก็ 30%แถม free cash flow ก็สูงอีก ตัวเลขพวกนี้มันสะท้อนว่าเขาทำกำไรได้ดี การเงินแข็งแกร่งมากเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ ตัวเลขค่อนข้างดีเลยค่ะ
ฟังดูดีมาก ๆ เลยครับ แต่ว่าในอุตสาหกรรมที่แข่งกันดุเดือดแบบนี้ อะไรคือความได้เปรียบจริง ๆ ที่ทำให้ LRCX เขายังยืนอยู่ได้ครับ แบบว่าคูเมืองของเขาคืออะไร
อืม จุดแข็งจริง ๆ มีหลายส่วนประกอบกันค่ะ อย่างแรกเลยคือเรื่องเทคโนโลยีค่ะ มันเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงมาก ๆ การกัดลาย การเคลือบฟิล์มระดับนาโนเมตร นี่มันซับซ้อนมากจริง ๆ LCRX เขามีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง โดยเฉพาะเทคโนโลยีสำหรับพวก 3D NAND หรือสถาปัตยกรรมใหม่ ๆ อย่าง FinFET Gate All Around GAA พวกเนี้ยคู่แข่งตามยากค่ะ
ครับครับ เทคโนโลยีเขาล้ำหน้าไปเยอะ
ใช่ค่ะ อย่างที่ 2 คือต้นทุนการเปลี่ยนย้ายสูง หรือ high switching cost พอโรงงานลงทุนซื้อเครื่องจักร LCRX ไปแล้วเนี่ย การจะเปลี่ยนไปใช้เจ้าอื่นมันไม่ง่ายเลยค่ะ ต้องปรับกระบวนการผลิตกันเยอะ
อ๋อ เข้าใจครับ
ใช่ค่ะ ทำให้ส่วนใหญ่ก็ต้องใช้บริการอะไหล่หรืออัปเกรดกับ LCRX ต่อไปเรื่อยๆ มันก็เลยเกิดความผูกพันกันไป
เหมือนโดน lock in ไปแล้วไกล
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องการทำงานร่วมกับลูกค้าอย่างใกล้ชิดด้วย LRCX เขาไม่ได้แค่ขายเครื่องนะคะ แต่เขาพัฒนากระบวนการผลิตใหม่ๆ ร่วมกับลูกค้าเลย ถ้าลูกค้ารายใหญ่อย่าง TSMC หรือ Samsung จะทำชิป node ใหม่ๆ ที่เล็กลงซับซ้อนขึ้น ก็ต้องมาคุยกับ LRCX ตั้งแต่เนิ่นๆ ค่ะ
อ๋อ ทำงานกันเป็น Ecosystem เลย
ใช่ค่ะ แล้วสุดท้ายคือตลาดผู้เล่นน้อยรายค่ะ อุตสาหกรรมนี้ผู้ผลิตเครื่องจักรรายใหญ่จริง ๆ มีไม่กี่เจ้าเอง ASML LRCX AMAT KLAC
ครับครับ
การที่รายใหม่จะเข้ามานี่ยากมาก ๆ ค่ะ ปัจจัยพวกนี้รวม ๆ กันก็เป็นเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งให้เขาค่ะ
เข้าใจชัดเจนเลยครับ คือไม่ใช่แค่เทคโนโลยีดีอย่างเดียว แต่มีเรื่องความสัมพันธ์กับลูกค้า โครงสร้างตลาด แล้วก็ความยากในการเปลี่ยนของผู้ใช้อีกด้วย และถ้ามองไปข้างหน้าล่ะครับ แนวโน้มหรือว่าความเสี่ยงมีอะไรที่เราควรจะให้ความสำคัญเป็นพิเศษบ้างครับ
ค่ะ ถ้ามองยาวๆ แนวโน้มยังดูดีนะคะ เพราะความต้องการชิปทั่วโลกมันยังโตอยู่เรื่อยๆ จากพวก megatrend ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็น AI HPC รถยนต์ไฟฟ้า 5G Cloud IoT
ครับ
แล้วตัวเทคโนโลยีชิปเองก็ซับซ้อนขึ้นอย่าง 3D NAND ที่ซ้อนกันหลาย ๆ ชั้น หรือ DRAM ที่ต้องทำให้เล็กลงไปอีก พวกนี้ก็ยิ่งต้องใช้เครื่องจักรที่แม่นยำมาก ๆ ทันสมัยมาก ๆ ซึ่งก็เป็นผลดีกับ LRCX ค่ะ
แต่ก็คงมีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ มีความเสี่ยงที่ต้องจับตา อย่างแรกเลยที่สำคัญมากคือธรรมชาติของอุตสาหกรรมที่เป็นวัฏจักร หรือ cyclicality
อ่า ใช่เลยครับ อันนี้สำคัญ
ค่ะ คือถ้ายอดสั่งซื้อชิปลดลง อย่างช่วงเศรษฐกิจไม่ดี โรงงานผลิตชิปเขาก็จะชะลอการลงทุน ไม่ซื้อเครื่องจักรใหม่ รายได้ LRCX ก็จะกระทบโดยตรงเลยค่ะ อันนี้เป็นความเสี่ยงหลักที่ต้องเข้าใจเลย
ครับผม
ความเสี่ยงอื่น ๆ ก็มีนะคะ เช่นการพึ่งพาลูกค้ารายใหญ่ไม่กี่ราย อย่างที่บอกไป TSMC Samsung Micron SK Hynix พวกนี้คือลูกค้าหลัก ถ้ารายใดรายหนึ่งลดการลงทุนก็กระทบได้ การแข่งขันก็ยังคงดุเดือดนะคะ โดยเฉพาะกับ AMAT แล้วก็ Tokyo Electron ในเรื่องเทคโนโลยีใหม่ ๆ ก็ต้องแข่งกันตลอด
ครับ
แล้วก็สุดท้ายคือความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีน อันนี้อาจจะมีผลจำกัดการขายอุปกรณ์เทคโนโลยีสูงๆ ไปจีนได้ค่ะ
อืม ฟังดูแล้ว LRCX นี่มีทั้งโอกาสเติบโตไปกับเทคโนโลยีแห่งอนาคต แต่ก็มีความเสี่ยงจากเรื่องวงจรธุรกิจ การแข่งขัน แล้วก็การเมืองระหว่างประเทศด้วย สรุปแล้วจากข้อมูลที่เราคุยกันมาทั้งหมด LRCX น่าจะเหมาะกับนักลงทุนสไตล์ไหนเป็นพิเศษครับ
ค่ะ จากลักษณะธุรกิจกับแนวโน้มนะคะ LRCX ดูจะเหมาะกับนักลงทุนระยะยาว ที่มองหาการเติบโตหรือ growth investor นะคะ แล้วก็ต้องเป็นคนที่ยอมรับความผันผวนของราคาหุ้นได้นะคะ เพราะธุรกิจมีโอกาสโตตามเทรนด์ใหญ่ ๆ ก็จริง แต่ก็มีความเสี่ยงจากความเป็นวัฏจักรอยู่
ครับผม
อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกแรก ๆสำหรับนักลงทุนที่เน้นหุ้นปันผลสูงๆ แม้ว่าเขาจะมีการจ่ายปันผลอยู่แล้ว แล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆนะคะ หรืออาจจะไม่เหมาะกับนักลงทุนสาย defensive ที่แบบว่าไม่ชอบความผันผวนเลย ต้องการความแน่นอนสูงๆค่ะ
ชัดเจนเลยครับ สรุปก็คือ Lam Research เป็นผู้เล่นคนสำคัญมากในการผลิตชิปขั้นสูง มีความได้เปรียบทั้งเทคโนโลยี ความสัมพันธ์ลูกค้า ได้ประโยชน์จากเทรนด์ใหญ่ ๆ แต่ก็ต้องเผชิญความท้าทายจากเรื่องวัฏจักรของอุตสาหกรรม แล้วก็การแข่งขันที่หนีไม่พ้น
ถูกต้องเลยค่ะ การที่เขาอยู่ในจุดที่เป็นต้นน้ำของอุตสาหกรรมสำคัญระดับโลกแบบนี้ทำให้ LRCX น่าสนใจมากค่ะ แต่สิ่งที่น่าคิดต่อจริง ๆ ก็คือ การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีที่มันเร็วมากๆเลยนะคะ สมัยนี้ รวมถึงปัจจัยภูมิรัฐศาสตร์ที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ พวกเนี้ยจะเป็นตัวแปรสำคัญเลยค่ะ ที่จะกำหนดทิศทางของบริษัทในระยะยาว
ครับ และนั่นก็เป็นคำถามที่น่าคิดต่อจริง ๆ นะครับว่าในวันที่เทคโนโลยีการผลิตชิปก้าวหน้าไปอีกมาก ๆ อาจจะเล็กกว่าระดับนาโนเมตร หรือมีสถาปัตยกรรมแบบใหม่ ๆ ที่เรายังนึกไม่ถึง บริษัทอย่าง Lam Research เนี่ยจะต้องปรับตัวสร้างนวัตกรรมยังไง เพื่อจะรักษาความสามารถในการแข่งขัน แล้วก็ตำแหน่งผู้นำของเขาต่อไปได้ในอนาคต อันนี้น่าติดตามครับ